ตื่นเต้นมากวันนี้คนเยอะมาก <laughs> แล้วก็ดีใจที่ได้รับรางวัลนี้ค่ะ อันนี้น่าจะเป็นรางวัล ถือว่าเป็นต้นๆแล้วกันค่ะ
ใช่ถือว่าเป็นต้นๆเหมือนกัน
รางวัลต้นๆที่เราได้รับค่ะ เพราะว่าซีรีส์ใจซ่อนรักเพิ่งจะ on air ไป แล้วก็นี่เป็นรางวัลหนึ่งที่เป็นกำลังใจให้กับพวกเราที่มีแรงทำงานอีกต่อไปค่ะ
ใช่ค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ แล้วก็ช่องสามแล้วก็แฟนคลับทุกคนที่ คอย supporting us แล้วก็ทำให้พวกเรามาถึงตรงนี้
ใช่โหหลิงตื่นเต้นมาก
ตื่นคนนี้ตื่นเต้นมาก
ยังตื่นเต้นเหรอคะพี่หลิง
ตื่นเต้นค่ะ
ต้องหาเรื่องชวนคุยไม่หยุดตลอด2-3 ชั่วโมง เพราะว่า เขาตื่นเต้นจริงๆ เขาตื่นเต้นมาก เพราะว่าแบบ
คนเยอะนิดนึงค่ะแล้วก็เป็น
คนเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือหลิงไม่ได้ออกงานแบบนี้นานแล้ว <laughs> ค่ะ ก็เลยแบบตื่นเต้นนิดนึง ก็โชคดีที่มีน้องออมคอยช่วย แล้วก็เมื่อกี้ อ๋อ ก็รู้สึกว่า ดีใจที่ได้มา
อืม
ใช่
ดีใจที่ได้มาเหมือนกันค่ะหนูชวนคุย108มากพี่คือหนูชวนคุยจนไม่รู้จะชวนเรื่องอะไรแล้วอะ
เออ
ครับ
แบบสร้อยเธอสวยนะ
ชวนคุยไปหมด
มีอะไรติดหน้าเราหรือเปล่า
คุยไปเรื่อย เออ
ไม่รู้ต้องถาม
หรือตื่นเต้นกว่าเดิมคะพี่หลิง
ดีขึ้นดีขึ้นค่ะดีขึ้น
เออ
แล้วก็คุยด้วย <laughs> คุยด้วยอยู่แล้วค่ะ
มีอยู่ดีๆยิ้มแปลกด้วย อยู่ดีๆยิ้มแปลกๆใส่
คือเหมือนแบบตื่นเต้นจนยิ้มไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นอะไร
ก็เลย ต้องให้น้องออมช่วยนิดนึง
ฟิลิปปินส์
ฟิลิปปินส์ล่าสุดค่ะ ก็ดีใจมากแฟนๆฟิลิปปินส์ก็คือต้อนรับเราอย่างอบอุ่น แล้วก็รู้สึกว่าเขา enjoy ไปกับเรามากๆ ก็รู้สึกดีใจที่มีโอกาสไปหาเขาอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ใช่ค่ะ ก็ตื่นเต้นเหมือนกัน เราก็รู้สึกว่า เป็นเหมือนครั้งนี้เราคงเลือกเพลงที่แบบทุกคนสามารถร้องตามได้ เป็นครั้งแรกที่แบบได้ยินเสียงแบบคนทั้งฮอลล์ร้องเพลงไปพร้อมกับเรา มันทำให้แบบเหมือน energy ในฮอลล์มันเยอะมาก แล้วเราก็มีความสุขไปกับแฟนๆด้วยปลื้มปริ่มไม่ว่าเราจะไปประเทศไหนเราก็ปลื้มปริ่ม แบบแฟนๆก็คอยต้อนรับเราแบบเต็มฮอลล์ทุกประเทศอะไรอย่างเงี้ยก็
โดนตกไปเยอะไหมคะ
ต้นตกคืออะไรคะ
ต้องโดนตก
ตกคืออะไรคะ
ตกแบบว่าทำให้ชอบ
ทำให้ชอบ
แบบ
ตกหลุมรักทำให้
แฟนๆตกหลุมรักเราเหรอคะ
ใช่
อ๋อ โดนตกเหรอ
ก็ต้องดูยอด engage เหรอ ต้องดูอะไร
เออ
ดูที่สนามบินแตก
เสียงตอบรับ
ตอบรับ
อ๋อ
กระแสตอบรับกรี๊ดแรงกรี๊ด
สนามบินแตก
สนามบิน
อืม
สนามบิน
ขับมาต้อนรับ
ก็คนเยอะค่ะ ใช่
อืม เดี๋ยวมี plan ต้องไปประเทศไหนยังไงอีกบ้างคะ
ก็ ตอนนี้เหรอคะ มีที่จีนค่ะ มีที่จีนอีกที่หนึ่ง เราก็คือทุกๆแฟนมีตเราก็จะเตรียมเพลงที่เราแบบตั้งใจมีความหมายมอบให้กับแฟนๆอยู่แล้วค่ะ ใช่ค่ะ จริงๆ แฟนมิตฮ่องกงกับมาเก๊าหลิงร้องกวางตุ้งไปแล้ว ส่วนฟิลิปปินส์ร้องเพลงสากล จีนเราก็ต้องร้องเพลงจีนแล้วแหละ มีเรื่องไว้บ้างค่ะที่แฟนๆน่าจะชอบ
หนูเหรอ
เพลงจีน
จะเป็นอะไรใหม่ๆนะ
อะไรใหม่
ถ้าร้องเพลงจีนจะเป็นอะไรใหม่ๆ ก็ต้องคอยดูค่ะ ว่าออมจะร้องเพลงอะไร
ๆครับ
ภาษาอะไรสำหรับโชว์ก็ ต้องเก็บไว้ก่อน ต้องอุบไว้ก่อน ตื่นเต้นค่ะ เพราะปกติเรารู้สึกว่า เราจะไม่ตื่นเต้นถ้าเรามีเพื่อนอยู่ แต่ว่า พอไปถึงจุดนั้นแล้วมันต้องเดี่ยวอ่ะ มันก็เลยกังวลใจนิดนึง ต้องยอมรับว่าครั้งนี้กังวลจริงๆว่าแบบ จะทำได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะสำหรับหนูเหรอจริงๆก็ถือว่ากลับบ้านหนูละกันก็รู้สึกดีใจแล้วก็ตื่นเต้นไหม ก็อาจจะถือทุกครั้งที่ก่อนขึ้นเวทีหนูก็ตื่นเต้นอยู่แล้วแต่ว่าคือบ้านหนูหนูก็รู้สึกว่าสบายใจขึ้นมาหน่อยค่ะโอ้ย CEO Always Wonder ค่ะก็
Always wonder
ฝากด้วยนะคะชุด Always Wonder นะคะสามารถติดตามได้ทาง IG Always Wonder แล้วก็กดสั่งซื้อได้ทาง พูดได้ปะ Line นะคะ Line Shop ค่ะ มีเสื้อมีหมวกมีกระเป๋ามีกระติกน้ำนะคะ
ใช่ค่ะ เอาใจช่วยให้ทุกคนชนะ Top Spender คนนี้ให้ได้นะคะ
Top Spender
ขิงกันแบบนี้เลยเหรอคะ เอาสิ
ต้องทำแบบไหนต้องทำแบบไหน
ก็อยู่แล้วหนูได้ใส่ก่อนคนอื่นนะพี่
เออ
หนึ่งพี่
อันนี้แจ้งให้ทราบค่ะ
อ๋อแจ้งให้ทราบ
ค่ะ
ก็อยากขิงค่ะ
ก็คนแรกเฉย
ก็คนแรกเฉยๆ ก็แค่อยู่เต็มไอจีเลย ก็แค่นั้น ก็ขิง
อันนี้ต้องจ่ายค่า
เปล่าเขาต้องเป็น top spender เขาต้องซื้อกับเรา
ใช่ เอา